ผมรู้อุณหภูมิในเตาจุดไหนร้อนที่สุด ความร้อนจะแผ่ออกมาจากศูนย์กลางของเตา พอด้านหนึ่งเริ่มสุกแล้วเราก็พลิกกลับอีกทีหนึ่งแล้วเราก็เร่งไฟ ผมสงวนมหาสิริมงคลนะฮะรุ่นที่สี่ของร้านประจักษ์เป็ดย่างบางรัก จริงๆเป็นชื่อของคุณพ่อผมเดิมทีชื่อหมานอ้อนโกยแปลว่าสุขสบาย คือเปิดตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ร้อยสิบสองปีมาแล้ว ผมเคยรับราชการอยู่จปรไปสอนหนังสือที่นั่นสอนเคมีเขา ช่วงนั้นคุณพ่อผมยัง ช่วยงานทางร้านได้ คุณพ่อผมเนี่ย ก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนสูตร โดยการเพิ่มพวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไปในเครื่องราดน้ำ ทำให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น แต่ต่อมาเขาก็เริ่ม มีปัญหาคือเป็นอัมพฤกษ์ ผมก็เลยตัดสินใจลาออก สมัยก่อนเนี่ยเราจะไปคัดเป็ดจากเยาวราช การคัดนี่เราจะไปจับตัวเป็ดกดเข้าไปถ้าว่าโครงแข็งๆเนี่ยแสดงว่าเป็ดแก่ละ ถ้ากดเข้าไปโครงมันยังอ่อนๆนุ่มๆแสดงว่าเป็ดยังหนุ่มอยู่ เป็ดมาถึงก็จะทำความสะอาดเอาเครื่องเต้าเจี้ยวกับขิงข่าตะไคร้ใส่เข้าไปในท้องแล้วก็เย็บ พอเราเย็บเสร็จก็เป่าลมเข้าไปเพื่อดันให้หนังแยกออกจากเนื้อขั้นตอนนี้สำคัญ จากนั้นก็เอาไปราดน้ำซึ่งจะมีแปะแซแล้วก็เอาไปผึ่งแห้ง ผึ่งแห้งนี่ก็ใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมง แล้วพอมันแห้งสนิทค่อยเริ่มย่าง เรามีเตาทั้งหมดเจ็ดใบ เราใช้คนย่างคนเดียวพอร้านเราเล็กๆเป็นตึกแถวห้องเดียว ตัวถังเองเป็นสเตนเลส มันป้องกันไอออกมาจากเตาได้ แต่ว่า รังสีความร้อนเนี่ยมันก็ยังคงแผ่ออกมาอยู่ เพราะฉะนั้นการย่างเป็ดเนี่ยเราจะต้องป้องกันตัวของเรา จริงๆผมก็ เรียนทางเคมี ซึ่งทำให้ผมรู้ว่าอุณหภูมิในเตาเนี่ยจุดไหนร้อนที่สุด จุดไหนอุณหภูมิสักเท่าไหร่ทำให้การย่างนี่มันสวยขึ้น เวลาเป็ดสุกเนี่ยผิวหนังมันจะเริ่มมีสีน้ำตาลแดง ความที่เราใช้สูตรที่ดั้งเดิมแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเนี่ยรสชาติของเราจะคงที่สม่ำเสมอตามสูตรที่คุณพ่อผมปรับปรุงขึ้นมา ตัวผมเองตอนนี้มันก็เจ็ดสิบแปดแล้วผมก็พยายามที่จะถอยออกมา ซึ่งลูกๆผมก็มาช่วย คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมต้องขอบคุณลูกค้าของ ร้านเรานะ เกือบทุกคนพอมาทานร้านเราแล้วนี่เขาจะเอาไปพูดว่าโอ้ร้านเนี่ยเก่าแก่ รสชาติก็ดี มันอยู่ที่จิตสำนึกของเราอะว่า ดูแลลูกค้าของเราให้ดีแล้วลูกค้าก็จะติดใจเราเอง